กระมังที่เราเตรียมคือกระมัง 55 สูง 19 เซนเจาะรูตรงขอบแล้วจับค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปเกือบถึงรูเจาะ ไม่ต้องให้ถึงรูนะคะ ให้เผื่อน้ำขี้งัวอีกหนึ่งขันจะได้ถึงรูเจาะเจาะเพื่อระบายน้ำเพื่อเวลาฝนตก น้ำจะไม่ล้นออกไปจ้ะแต่ถ้ากล่องโฟมไม่ต้องเจาะนะคะ กล่องโฟมอ่ะแหนเขาจะไปเกาะอีกรากฝั่งหนึ่งก็จะเกาะอยู่ที่กล่องอีกรากเขาจะไปเกาะขอบกล่อง กรณีกล่องโฟมไม่ต้องเจาะเจาะแต่กระมังค่ะ การเตรียมเริ่มต้นป้าอยากให้หมักขี้งัวไว้1 ถึง 3 วันค่ะ หมักเพื่อให้เขาละลายแล้วเราก็เอาตะกร้าใส่แล้วเราก็เอาขันตักในตะกร้าแล้วเราก็1กระมังต่อ1ขันค่ะแหนแดงต่อกระมังประมาณ1ขีดหรือหยิบมือหนึ่งค่ะ ประมาณ1ขีดขีดเราละค่ะหนึ่งหรือง่ายๆค่ะ1 กิโล10กระมังค่ะ เอาไปวางไว้ได้ทั่วเลยค่ะ ถ้าเป็นที่โล่งอ่ะมุงสแลนให้เขาแต่ถ้าเป็นที่ร่มก็ไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้ามีต้นไม้เราก็อาศัยเก็บใบไม้ออกเอาเขาไม่ชอบแสงไม่ชอบแดด คือไม่ชอบร่ม คือเขาชอบลำไร ถ้าร่มไปก็ดอกจะเล็ก ระบบรากจะสั้น แต่ถ้าเราเลี้ยงในที่โล่งๆ ดอกเขาจะใหญ่ ระบบรากก็จะยาว ที่ฟาร์มของป้าบัวน่ะ5 ถึง 7 วันป้าก็ขายแล้วจ้ะเพราะว่าลูกค้ารอ